ทดสอบครับทดสอบ เดี๋ยวผมทำทดสอบก่อนนะเดี๋ยว โอเค ฮัลโหล ทดสอบทดสอบ นะครับผม แนะนำวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแนะนำสัมมนาพันธุศาสตร์ครั้งที่ 2 นะครับ ก็เราก็เดินทางมาถึงในจุดที่เราอยากบอกว่า เป็นจุดที่เราภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับวันปีนี้ได้จัดเป็นปีที่ 2 นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง จัดแบบออนไลน์นะครับ ก็ เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ น่าสนุกสนานกันมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับสำหรับการจัดแบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้าง อันนี้เป็นการ test ระบบนะครับ จากที่ ผมได้ทดสอบ test มาบ้างนิด นิดหน่อยแล้วนะครับก็ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้ามานั่งคุยกันได้นะครับผมก็ เราเนี่ยก็กำลังที่จะ เกี่ยวกับเรื่องของ ดูว่านะครับมีใครเข้ามาได้บ้างนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต recheck กับ test นิดนึงนะครับผม ที่จะได้ข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก ว้าวโอเคนะฮะเดี๋ยวเสียงมาไหมเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะครับ โอ้เสียงมาเสียงมาเสียงมา เสียงมานะครับ ก็ถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับก็สนใจนะครับ ผมก็ใครสนใจเนี่ยก็ขอเชิญนะครับ ผู้สนใจเข้าฟังสัมมนาพันธุศาสตร์ครั้งที่ 2 นะครับออนไลน์นะครับวันนี้เรานะฮะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีแบบว่าเล่นเพลงนิดหน่อยนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจเข้ามานั่งฟังเนี่ยซึ่ง มีมากกว่า 20 รายการนะครับ เดี๋ยว list รายการเนี่ยจะออกภายในวันนี้นะครับ ก็ ใครสนใจเนี่ยก็เข้ามานั่งฟังนิดได้เลยนะครับ ก็เรา อยากนำเสนอกับพวกท่านมาก ๆ เลยนะครับผม ก็ถ้าใน Facebook Live นะครับ อาจจะติดขัดเพราะเน็ตของโรงเรียนไม่ค่อยดี ก็อาจจะเป็นใน YouTube ก็ได้นะครับผม เพราะทางโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เนี่ยได้รับการสนับสนุนอินเทอร์เน็ต โรงเรียนอย่างดีเยี่ยมนะครับ ดีเยี่ยม ดีเยี่ยม ดีเยี่ยมของบางของเจ้าไหนไม่ทราบนะครับ แต่ว่า อินเทอร์เน็ตก็นั่นแหละครับ ค่อนข้างเร็วเป็นพิเศษนะฮะ ก็ไอ คุณอาจจะตาฝาดเองนะครับที่ เน็ตมันจะขึ้นว่าเกิดเหตุการณ์ภาพขัดข้องนะครับ การแพร่ภาพสดถูกขัดจังหวะ เพราะว่า อินเทอร์เน็ต อาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ ไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตของเรานะครับโบยไปงั้นนะฮะความจริงก็อินเทอร์เน็ตเรานี่แหละครับ ที่เป็นปัญหานะฮะก็ตามนั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นลักษณะของไลค์แชร์ในเพจนะครับ ก็กดไลค์เพจนะครับ กดไลค์เพจQR code ของเพจนะครับ อยู่ด้านข้างหรือใครที่เห็นไลฟ์สดนี้นะครับ ก็แชร์ไลฟ์สดนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ผมวันนี้เดี๋ยว วันนี้มาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะเดี๋ยวเอากีตาร์มานั่งเล่นนะครับผม กีตาร์มานั่งเล่นอ้าวปิกอยู่ไหน ปกติใช้ปิกตลอดนะ เป็นคนที่ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่รักหมดใจ เดี๋ยวนะก็คือสัมมนาพันธุศาสตร์นะครับก็นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยงานนี้ผมตั้งเป้าว่าเด็กนักเรียนเนี่ยจะเกิดเป็นลักษณะของการเกิด essential learning นะครับก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเขานะครับผมซึ่งกรณีของ essential learning เนี่ยถ้านักเรียนเขาสามารถที่จะนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดจากงานของเขาได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่หวังผลต่อ หวังผลที่จะเอาไปใช้ในชีวิตเขาได้ต่อนะครับ แล้วเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผม ผมหวังนะครับผมหวังเช่นนั้น ผมหวังว่าเด็กเราเนี่ยจะมีความสามารถที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยที่นอกจากครูเป็นผู้สอนให้กับเขาแล้วเนี่ยเขายังมีความสามารถในการเรียนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าเราส่งเสริมเขาได้อย่างคุณภาพนะครับผม จากการที่เห็นฉากหลังนะครับ ก็ ฉากหลังสวยงามไหมครับ สวยงาม ผมรู้แหละว่าสวยงามนะฮะ ถึงไม่สวยงามผมก็จะบอกว่าสวยงามนะครับ จริงๆแล้วคือเป็นฉากหลังที่ผมใช้คำว่านักเรียน request มานะครับ บอกวันนี้ครูคะจะไลฟ์สดทั้งทีเนี่ย ขอความกรุณาได้ไหมครับครู ก็คือว่า ขอความกรุณาว่าขอให้ ครูใช้ฉากหลังเป็นของลีน่าจังนะฮะ ก็เป็นฉากหลังที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ค่อนข้างสวยงาม เราอยากให้นักเรียนได้ ตาลุกวาวนะฮะกับการที่ครู มานั่งทำแบบนี้นะฮะก็ใครสนใจนะฮะนั่งก็นั่งฟังได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะส่งลิงก์ใน YouTube ให้นะครับ ก็ ผมอาจจะไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่ดีนะแต่ว่าก็พยายามตั้งใจทำงานนะครับเต็ม